จอมพรานสุดขอบฟ้า บทที่ 9 เข้าสู่ดินแดนลี้ลับ1 สัปดาห์ผ่านไป คืนหนึ่งพวกเราทั้งหมดนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารในสถานี ด้วยจิตใจที่หดหู่ ด้วยเหตุที่เพิ่งกล่าวคำอำลา เพื่อนผู้มีน้ำใจ ครอบครัวแมคเคนซี่ และจะออกเดินทางในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ สำหรับพวกมาไซไม่ได้เห็นหรือได้ยินเกี่ยวกับพวกมันอีกเลย นอกจากหอกเล่มสองเล่มที่ถูกทิ้งให้ขึ้นสนิมอยู่ในพงหญ้า และปลอกลูกกระสุนเปล่า ตรงที่พวกเรายืนอยู่นอกกำแพง เป็นการยากที่จะบอกว่า ครั้งหนึ่งค่ายพักสัตว์เลี้ยงเก่าแก่ ตรงติ